ดังนั้นไฮไลท์ของเราอีกเรื่องหนึ่งในวันนี้นั้น จะเป็นเทคโนโลยีที่ดูแลสิ่งแวดล้อมครับ เรื่องต่อไปสาวเบื่อรัฐไม่แก้ปัญหาขยะพลาสติก เปิดบริษัทรีไซเคิลเป็นก้อนอิฐ ใช่ครับ ก้อนอิฐคอนกรีตที่ว่านั้นมีความแข็งแรงกว่าคอนกรีตถึง เจ็ด เท่า หญิงสาวชาวเคนยาที่เบื่อหน่ายต่อความเฉยเมยต่อปัญหามลพิษที่เกิดจากขยะพลาสติกของรัฐบาล ตัดสินใจกับการหาวิธีในการลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเองซะเลย สามารถคิดค้นวิธีการนำขยะพลาสติกเหล่านั้นมารีไซเคิลเป็นก้อนอิฐที่มีความแข็งแรงมากกว่าคอนกรีตถึง เจ็ด เท่า ขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับซามบี มัทีหญิงสาวจากเมืองนาโรบี ประเทศเคนยา เจ้าของบริษัทวิศวกรรมวัสดุ ผู้เบื่อหน่ายต่อการบริหารงานของรัฐบาลที่ไม่ยอมแก้ปัญหามลพิษที่เกิดจากขยะพลาสติกสักที ก็เลยได้คิดค้นหาวิธีแก้ปัญหานั้นด้วยตนเอง จนค้นพบวิธีการเปลี่ยนขยะพลาสติกให้กลายเป็นก้อนอิฐที่ใช้ในการก่อสร้าง ซึ่งก้อนอิฐที่เธอคิดค้นขึ้นมานี้ จะมีความแข็งแรงกว่าอิฐคอนกรีตธรรมดาราวๆ ห้าถึงเจ็ด เท่าเลยทีเดียว ซึ่งบริษัทของมัททีมีชื่อว่า Young Makers โดยเธอเปิดบริษัทนี้ขึ้นมาเพื่อทำการผลิตคอนกรีตขึ้นมาจากขยะพลาสติกโดยเฉพาะ บริษัทได้เปิดทำการครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้ได้ทำการผลิตก้อนอิฐรีไซเคิลมาแล้วทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ตัน มีกำลังการผลิตถึงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ก้อนต่อหนึ่งวัน โดยบริษัทดังกล่าวนั้นร่วมมือกับบริษัทรับทำบรรจุภัณฑ์ต่างๆ เพื่อรับเศษขยะพลาสติกที่พวกเขาต้องการที่จะทิ้ง แล้วเอามารีไซเคิลให้กลายเป็นอิฐพลาสติก ด้วยกรรมวิธีที่ทีมงานเป็นคนคิดค้นขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเพื่อลดการทิ้งขยะพลาสติกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สิงคโปร์ประเทศที่มีขนาดเล็กและมีสภาพภูมิศาสตร์เป็นเกาะแห่งนี้นั้น อาศัยความมั่นคงทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรที่มีจำกัดและได้ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด และล่าสุดครับ สามารถจัดการจัดหาน้ำดื่มมาให้แก่ประชาชนเพิ่มขึ้นอีกด้วย ปั๊มน้ำขนาดยักษ์ที่ส่งเสียงดังขึ้นมาจากชั้นใต้ดินของโรงงานแห่งหนึ่งในสิงคโปร์ คือเครื่องจักรที่ทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำสะอาดที่มีคุณภาพดี พอสำหรับประชาชนใช้บริโภค พร้อมๆกับการช่วยรัฐบาลในการดำเนินมาตรการลดมลพิษไปในตัวได้ด้วยหน่วยงานที่ดูแลกิจการที่เกี่ยวกับน้ำของสิงคโปร์ประเมินไว้ว่าการนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่นี้นะครับจะช่วยตอบสนองความต้องการของน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคภายในประเทศได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการรวม และคาดว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นจะเพิ่มขึ้นถึงระดับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันหกสิบ ด้วย ปัจจุบันนะครับน้ำที่ได้รับการบำบัดเพื่อนำมาใช้ใหม่นั้นถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางด้านอุตสาหกรรมเสียส่วนใหญ่และที่เหลือนั้นก็ถูกส่งไปยังอ่างเก็บน้ำของประเทศที่มีประชากร ห้าจุดเจ็ด ล้านคนแห่งนี้ รายงานข่าวระบุว่านะครับ ระบบที่สิงคโปร์นำมาใช้บำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำคุณภาพดีนี้นั้น ยังสามารถที่จะช่วยลดปัญหามลพิษทางน้ำด้วย เนื่องจากจะมีการปล่อยน้ำที่ได้รับการบำบัดแล้วเป็นจำนวนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นกลับคืนสู่ทะเล ซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่เกือบทุกประเทศทั่วโลกทำอยู่ องค์การสหประชาชาตินะครับประเมินได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำเสียจากทั่วโลกนั้นไหลกลับสู่ระบบนิเวศโดยไม่ได้รับการบำบัดหรือถูกกลับนำมาใช้อีกเล้าไผ่ชิน หัวหน้าทีมวิศวกรแผนกฟื้นฟูน้ำของคณะกรรมการสาธารณูปโภคสิงคโปร์นะครับบอกกับผู้สื่อข่าว เอ เอฟ พี ว่าสิงคโปร์ขาดแคลนทรัพยากรธรรมชาติและมีพื้นที่อันจำกัด ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องคอยหาหนทางสำรวจแหล่งน้ำและหาวิธีเพิ่มอุปทานน้ำของประเทศตลอดเวลา ยุทธศาสตร์หลักอย่างหนึ่งที่สิงคโปร์ใช้ก็คือการเก็บรวบรวมทุกหยดและนำมาใช้ใหม่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง สำหรับระบบรีไซเคิลน้ำที่สิงคโปร์ใช้อยู่นี้นะครับ มีศูนย์กลางอยู่ที่โรงงานที่ชื่อว่า Changi Water Reclamation Plant ซึ่งจะใช้เทคโนโลยีชั้นสูงในการดำเนินงานและตั้งอยู่ทางชายฝั่งตะวันออกของเกาะ โดยส่วนหนึ่งของโรงงานนี้นะครับตั้งอยู่ใต้ดินที่มีความลึกเท่ากับอาคาร ยี่สิบห้า ชั้น และรับน้ำเสียที่ไหลผ่านมาทางอุโมงค์ยักษ์ ซึ่งมีความยาว สี่สิบแปด กิโลเมตร และยังเชื่อมต่อกับบ่อน้ำเสียต่างๆอยู่ ภายในโรงงานแห่งนี้นะครับเหมือนเขาวงกตครับซึ่งจะเป็นท่อเหล็กและถังเหล็กขนาดต่างๆ รวมทั้งระบบการกรองทั้งหลายครับ และเครื่องจักรอื่นๆ ที่ร่วมกันทำหน้าที่บำบัดน้ำเสียปริมาณสูงสุดได้ถึง เก้าสิบ ล้านลิตรต่อวัน หรือมากพอที่จะนำไปเปลี่ยนน้ำในสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิกทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง